สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมก็มีลูกค้านะครับผมก็สอบถามมาเยอะนะครับผมอยากได้ฟรีดาวน์นะครับผมตอนนี้ทางร้านคูโบต้าบ้านดุงเราจัดให้แล้วนะครับผมฟรีดาวน์ก็จริง แต่ว่ารถสภาพสวยมากนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ นี่คันนี้ภูผาเลือกมาให้สวยๆเลยนะครับ ก็มีอีกหลายคันนะครับผมให้เลือกนะครับผมแต่ว่าภูผาก็เอาคันนี้มารีวิวให้ฟังนะครับผมเพราะว่าค่างวดนะครับผมเขาก็พอดีเล่นนะครับผมไม่สูงมากนะครับ ก็เป็นฟรีดาวน์ก็จริงแต่ค่างวดผ่อนสบายนะครับ ปีรถปี 63 นะครับผมคันนี้ นี่ปีรถปี 63 ใช้งานมาเท่าไหร่นะครับผม 1,682 ชั่วโมงนะครับคันนี้รถมาจากอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูชั่วโมงการใช้งานก่อนนะครับผม ก็ 1,600 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ นี่ที่สำคัญนะครับผม รถคันนี้มาจากชัยภูมินะครับผมชัยภูมินี่นะครับ ก็ค่างวดสบายจริงไหม เราได้ผ่านหน้าผ่านหลังด้วยนะครับผมค่างวดงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะพอถึงรอบปีนะครับผมจ่ายอยู่ที่ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นไงผ่อนสบายๆนะครับผมฟรีดาวน์ไปเลย นะครับ เดี๋ยวภูผาลองรถให้ดูสักหน่อยนะครับ คันนี้ก็ได้ test ครั้งหนึ่งแล้วผมก็เครื่องแน่นเลยนะครับผม นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับคันนี้ โอ้ คันนี้ก็เครื่องแน่นมากเลยนะครับผม ระบบก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ชวบ ฟรีดาวน์ปีรถนะครับผมไม่เยอะมาก ชั่วโมงการใช้งานก็พอดีพอดี นะครับผมที่สำคัญมีอีกหลายคันนะครับผมให้ลูกค้าได้เลือกประมาณ 6-7 คันได้นะครับผมฟรีดาวน์ตอนนี้นะครับผมที่คูโบต้าบันดุงรีบๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นฟรีดาวน์ก็จริงนะครับผมทางร้านเราเป็นรถมือสองเนาะนะครับผมถ้าลูกค้าจองนะครับผมนี่เราก็ต้อง จะได้วางเงินมัดจำนะครับผมแต่ว่าตอนส่งรถก็คืนให้นะครับผมมาเพราะว่าโอนมาจองรถนะครับผมถึงจะเป็นฟรีดาวน์นะครับโอเค ถ้าลูกค้าสนใจนะผมก็ นะครับใช้เอกสารอะไรบ้างใช้บัตรกับทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ แค่นี้ก็สามารถออกรถจองรถได้เลยทางร้านเราจัดส่งให้ทั่วประเทศซะด้วย นะครับผมโอเค ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องนะผมดูมาถึงนี้แล้วนะครับผมถูกใจนะผมก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับช่องคูโบต้าบันดุงนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมเซลล์ภูผาฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย